Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, do me work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be work, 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 work.
สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับเฮียปอมนัสนะครับเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับวันอังคารที่31ตุลาคมครับสุดท้ายของเดือนแล้ววันนี้ จะพาไปชมเกมกลางสัปดาห์ครับ เป็นทางด้านของเดฟเอโพคาครับบอลช่วยเยอรมันนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็มีคาราบาวครับอังกฤษนะฮะแล้วก็รวมไปถึงโกปาเดเรฮะสเปนครับ แล้วก็ลีกรองฮะทยอยกันเตะครับผม คู่ที่น่าสนใจวันนี้ฮะจะพาไปชมเกมที่ ม้าขาวสตุ๊ตการ์ทฮะจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านยูเนียนเบอร์ลินฮะ คู่นี้ฮะก่อนเกมฮะสตุ๊ตการ์ทเนี่ยในลีกเนี่ยอยู่อันดับ3ครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินนะฮะตอนนี้ อยู่อันดับ15ครับ10นัดพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับทุกรายการนะและโดนคู่แข่งถล่มยับเลยครับวันนี้ครับบอลช่วยพวกเขามาเจอด้านของสตุ๊ตการ์ทครับ ก่อนเกมครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่ ครึ่งลูกฮะแล้วตอนนี้ไหลไปครึ่งควบลูกแล้วครับโอ้โหน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับ คู่นี้นะครับ ก่อนอื่นไปดูสถิติกันก่อนครับ คู่นี้ฮะเจอกันครับล่าสุดครับ เมื่อวันที่10ครับ เมื่อวันที่21นะครับผมโทษทีสตุ๊ตการ์ทเนี่ยไปชนะด้านยูเนียนเบอร์ลินมาได้ครับ 3-0 ฮะแล้วก็ยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยชนะสตุ๊ตการ์ทครับ 3-0 สกอร์เดียวเช่นกันครับผม ฟอร์มล่าสุดเป็นไงฮะ ล่าสุดครับสตุ๊ตการ์ทครับ เปิดบ้านครับแพ้ให้กับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ครับไป3-2ครับ เกมนั้นก็ชนะ ยูเนียนเบอร์ลินฮะ 3-0 ชนะทางด้านเวบาเดส 5-1 ฮะชนะวกบวก 3-1 ชนะ โคโลน 2-0 ชนะดาซัม 3-1 ชนะไม 3-1 ครับถือว่ายิงคู่แข่งขาดเลยทีเดียวครับ5เกมหลังสุดครับสตุ๊ตการ์ทครับแพ้เกมเดียวครับคือเกมล่าสุดครับที่เปิดบ้านแพ้กับฮอฟเฟนไฮม์ไป3-2นะครับผม น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับสตุ๊ตการ์ทครับมาดูอย่างผู้มาเยือนกันบ้างครับทางด้านยูเนียนเบอร์ลินล่าสุดครับพวกเขาครับ แพ้กับทางด้านแวร์เดอร์เบรเมนครับ 2-0 นะเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับยูเนียนเบอร์ลินนะ แพ้นาโปลี 1-0 นะแพ้สตุ๊ตการ์ท 3-0 แพ้ดอร์ทมุนด์ 4-2 แพ้บาก้า 3-2 ครับแพ้ไฮเดนไฮม์ 1-0 ครับเท่ากับว่า5นัดหลังสุดทุกรายการนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะไม่ชนะใครเลยครับแล้วก็โดนคู่แข่งอัศยับเลยนะครับน่าสนใจเลยเดียวครับ ปีนี้ครับ คู่นี้นะครับเจอกัน เจอกันนะฮะล่าสุดนะครับทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินนะฮะ ก็แพ้ให้กับสตุ๊ตการ์ดไป0-3ครับส่วน ทัศนคติบ้างผลบอลนะครับเป็นไงกันบ้างฮะเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ก็นี่ฮะ ทุกรายการครับ5 นัดหลังสุดฮะ ก็ผลงานทั้งสองทีมครับก็ถือว่า ย่ำแย่เลยเดียวสำหรับยูเนียนเบอร์ลินนะ คู่นี้ครับให้สตุ๊ตการ์ดต่อครึ่งลูกครับบอกว่าสตุ๊ตการ์ดชนะ 2-1 ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะ ให้สตุ๊ตการ์ดชนะ 2-1 เหมือนกันครับคู่นี้ก็ให้สตุ๊ตการ์ดครับ ทุกสำนักครับให้สตุ๊ตการ์ดครับเช่นกันครับ วันนี้เฮียปอให้สตุ๊ตการ์ดนะครับอยู่สตุ๊ตการ์ดครับ มีใช้แน่นอนครับฟันธงครับ อย่าลืมช่องทางการติดต่อนะครับที่ช่อง YouTube ครับปอมนัทธนแทงครับฝากเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ